ทุกคนดูนะเนี่ยมันเป็นกล้องที่ติดตามได้ทุกคนเห็นปะ เห็นไหมครับ ถ้าเราหันซ้ายหันขวานะครับ มันเหมือนเรามีช่างภาพส่วนตัวเลยอะทุกคน แล้วแบบราคามันโคตรถูกเลยแค่หลักร้อยเอง วิธีการใช้งานมันไม่ได้ซับซ้อนเลยนะทุกคนแค่แค่เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ปุ๊บนะ เห็นไหมมันจะมีกล้องตรงนี้ครับ ส่องมาที่เราครับ แล้วก็มีแถมรีโมทมาให้ด้วย รีโมทตัวนี้เรากดปุ๊บอะมันก็จะส่งคำสั่งไปที่มือถือของเราเพื่อกัดกดอัดวิดีโอระยะไกลได้ครับ เดี๋ยวลองดูนะ กดเข้าไปอย่างนี้ครับ กดแช่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีช่างภาพส่วนตัวแบบนี้เลย หันไปทางซ้ายทางขวาแบบไหนเนี่ย ก็ใช้งานได้นะทุกคน ผมว่า work มากนะตัวนี้นะครับ ใครอยากได้นะครับ กดตะกร้าเหลืองซ้ายมือได้เลยเนาะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ TNW แท้ด้วยนะทุกคน ลองดู นี่ครับ TNW แท้เลยแบบนี้นะครับ ทั้งชุดได้แบบนี้เลยเนาะ ตั้งโต๊ะแบบนี้ได้เลยครับ สบายๆเลยครับผม ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะครับ